ฮัลโหลทุกคน <laughs> วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะอีกหนึ่งวัน ไม่รู้จะทำอะไรตอนนี้วันๆก็ได้แต่ไปสิงตามร้านกาแฟใดๆต่างๆ <laughs> อยากไปเที่ยวมากเลย อยากไปแบบทางใต้ อยากไปภูเก็ตไปพังงาไปกระบี่ อยากไปทุกที่เลยเธอ <laughs> เราก็เลยกลับไปนึกถึงทริปเก่าๆที่แบบประทับใจมาก เราไปที่นี่มาเธอ เบตง ตอนทริปนั้นที่ไปเบตงอ่ะ ก็คือจะไปถ่ายคอนเทนต์ของพี่คนหนึ่งซึ่งเป็นช่างภาพก็คือพี่คิง เราก็แบบเออดีลองเดินทางแล้วลองแบบไปทำ demo กันดูสักเทปหนึ่งไหมว่าออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นเราก็เลยเลือกแบบไปยะลาค่ะ แล้วก็ไปอำเภอเบตงค่ะ ซึ่ง ฉันไม่เคยไปเลย แล้วพอไปมันก็คือแบบ ตราตรึงอยู่ในนี้ อยู่ๆก็มาปัตตานี มีเจ้าถิ่นเขาบอกว่าที่นี่มีตลาดเปิดท้าย เป็นของมือสอง มาถึงประมาณเที่ยงกว่าแล้วเขาจะไวกันหมดแล้วเพราะฉะนั้นรีบไปดู ได้อยู่นะ ตัวละ 20 บาทเหรอ ตัวละ 20 บาท 3 ตัว 50 เอา เป็นไง ตัวละ 20 บาท Smart Choice นี่อะไรวะเนี่ย Welcome to San Diego เหมาะกับเราเฮ้ยอันนี้น่ารัก
เอาเปล่า
เอ้ยนี่ดีเลย ตอนแรกนึกว่าแบบเอ้ยลองคุยลึกๆซิว่า แบร์แอบซุกอะไรแบบเหมือนแบบเป็นกล่องเปล่าหนุนให้มันดูกล่องโตๆเปล่า เสื้อทั้งนั้นนะคะผม เสื้อล้วนๆ อ้าว ตัวละ30ตัวละ30
ทำไมขึ้นราคาวะ
ตัวละ30 3ตัว100ยังไงวะ
ไม่ชอบ
นี่ให้กล้องดูให้กล้องดู ตัวนี้มันยังไง ตัวนี้มันยังไง
แต่ว่าคนที่นี่ไม่ใส่ลูกหมู คนที่นี่ไม่ใส่ลูกหมู
แบ
อะไรครับ
จะทำอย่างนี้กับหนูไม่ได้นะ <laughs> ถามว่าทำไมแบร์ถึงเลือกตัวนี้ให้จันใส่ อ๋อ เพราะว่าคนที่เนี่ยเขาจะไม่ใส่หมูไงก็เลยให้มึงเอาไปซะ
กระเป๋าหน้านี่
จะได้ไม่มันจบเรื่อง
ทำไมนี่กระเป๋าหน้า
ได้เวลาชำระหนี้สิน <laughs> แบร์คะเก็บเงินดีกว่าค่ะ
4 ตัวนะ
4 ตัว
โอเคคิด50 บาทพอ
นี่
นะ
แถมด้วย
อ่า
แบร์ใจดีสุดๆ
นะ
ขอบคุณค่ะ คุณจอยตอนมา
คุณ
คุณจอยบอกว่าไง คุณจอยบอกว่า
มาทำงาน มาทำงาน
มา ตลาดเขาก็จะเก็บแล้วดู
ใช่ใช่เรามาดูผ่านๆดูผ่านๆเราจะมาซื้อเซอร์อะไรกันเยอะแยะ
เราโดนไปกี่ตัว
6 ตัว
ตัว
<laughs> เท่าไหร่คะ
แค่ 100 เดียว
นี่
6 ตัวคุ้ม
แหม
นี่
เลย
ไม่
ทำไม
100 เดียว
มันราคาปกติมานี่เนอะมานี่เนอะมาบิวไม่ต้องบิวคือราคาปกติอันเนี้ย
ไป ตอนนี้เราก็ต้องไปแวะทำธุระด่วนนิดนึง ไปซื้อชุด <laughs> เพราะว่าเมื่อกี้แวะกินข้าว แล้วก็เห็นคนเขาใส่ชุดแบบ เราไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าชุดอะไร เดี๋ยวจะไปถามเขาดูมันเป็นชุดของคนแบบชาวใต้ที่เขาใส่กัน แล้วมันสวยดีอยากใส่ เขาก็เลยพามา สวัสดีค่ะ โอ้เพียบเลยอ่ะ อันนี้มันเรียกว่าชุดอะไรหรือผ้าอะไรนะคะ
เป็นผ้าปาเต๊ะอะค่ะ
ผ้าปาเต๊ะ เป็นยังไงดีคะ เราเริ่มต้นจากตรงไหนดีคะ เลิกลากแล้ว <laughs> เอาแบบที่ใส่ได้เลยอะค่ะ
อาจจะแบบเสื้อเชิ้ตแล้วก็เสื้อตัวยาวอะค่ะ
อ๋อ นี่คือของผู้หญิงเหรอคะ
ของผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิงส่วนใหญ่เขาใส่อะไรกันน่ะที่เนี่ย
เองก็เนี่ย
เออ เอ้าเหมือนมันก็จะได้อยู่ นี่ไงพอดีคอด้วย แต่ว่าก็ได้อยู่
อาจจะเพราะ
น่ารักไหมเธอ
อืมไม่ได้เลย
เฮ้ย ได้ไหม
อันนี้ก็คือไม่ต้องใส่อะไรไว้ข้างในเลยใส่กางเกงขาสั้นพอ
สบายสบายจะได้ไม่ต้องไม่กางเกงก็ไม่ต้องใส่โอ้ย
สบายสบาย
เอาไปใส่กับกางเกงสิ เอาไปใส่กับกางเกงขาสั้นก็ได้ขายาวก็ได้ใช่ไหม
ค่ะได้
แต่เราคิดว่าจะไปใส่กับกางเกงยีนขายาวน่าจะน่ารักนะ
ก็ได้ค่ะผ้าคลุม
ผ้าคลุมยังไงนะคะ
ฮิญาบค่ะ
ฮิญาบเหรอคะ
ค่ะ
ใครใส่ก็ได้เหรอว่าไม่ได้เป็นมุสลิมก็ใส่ได้เหรอ
ได้ค่ะได้ก็ใส่ได้ค่ะ
อ๋อ ถ้าเราใส่ไปต่อให้เราไม่ได้นับถือศาสนาเขา แต่ว่าก็เหมือนเราให้เกียรติไปอะไรอย่างนี้ มีไหมคะ เฮ้ยนี่ไง
เหลืองก็ได้คลุม
อะไรอย่างนี้ หน้าอ้วนมากเลยค่ะ ได้ไหม มันก็เถือกๆนี้ได้อยู่อะเนาะ
อืมเข้าอยู่นะ
หรือว่าแอบลองนิดนึงได้ไหมทาบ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 เพราะว่าสีนี้แบบก็น่ารักน่ะ
ได้
ดูซิลายชนลายกันไปว่ามันจะยังไงนะ เอ้ามันก็ดูแบบอีก feel นึงนะ
ก็ใช่ใช่
เฮ้ยแต่ว่าฉันชอบอันนี้นะ อ่ะ เอาอันนี้ละค่ะ
โอเค
<laughs> โอเค ได้อุปกรณ์ ในการแปลงกายเรียบร้อยแล้ว พรุ่งนี้จะได้ใส่ชุดปาเต๊ะ ไป เสร็จจากที่ปัตตานีใช่ไหม ก็นั่งรถพันโค้งร้อยหลายร้อยโค้งแบบว่าดีนะเป็นคนแบบไม่อ้วกก็คือหลับไปเลย กว่าจะเข้าไปถึงที่เบตง พุ่งหัวตรงไปเลยร้านแรกก็คือเราอะไม่ทำการบ้านเรื่องอื่นเลยนอกจากร้านกิน ตอนนี้เราถึงเบตงแล้วประเดิมร้านแรกกันที่ร้านนี้ค่ะ ร้านอาหารต้าเหยินกิติ รูปในเน็ตเนี่ยคือแบบน่ากินมากชาวเน็ตเขาแนะนำรีวิวดีสุดๆข้าวหยกนี่คืออะไรอะคะ
ก็เป็นหมูสามชั้นอบเผือกค่ะ
หมูสามชั้นอบเผือก
สามชั้นอบเผือก
โอ้ยเอาถั่วเจียนด้วยค่ะ
ใช่
เบตงนี่ต้องมากินไก่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาแล้วนี่อะไรอะ
อันนี้จะเป็นปลาจีนของเบตง
เอาไอ้นี่เอานี้เอานี้เอานี้
นี่คือ หมูทอดเต้าหู้ยี้
หมูทอดเต้าหู้ยี้ พอก่อนไหม พี่เขาบอกพอก่อนไหม หมูสามชั้นอบกับเผือกครุกคริกครุกคริก ละลาย หายไปเลยอะ ไอ้ตรงส่วนที่มันเป็นมันๆของมันอะ แบบรึบหายไปเลยอะ ต่อไป หมูทอดเต้าหู้ยี้ โคตรอร่อยเลย หมูมันนุ่มแบบนุ่มนี่ยังแบบนึกถึงรสชาตินั้นอยู่เลยอะปกติเป็นคนไม่กินเต้าหู้ยี้นะเธอแต่ว่าอันเนี้ยมันอร่อยแบบอร่อยมาก
เฮียหิวแล้วเนี่ย
ดูหน้าคนนั้นเนี่ย
เร็วดิมึงชิมเร็วๆดิเฮียจะได้กินบ้าง
นี่ บริเวณ พุง เอามาเลย ต้าเหยินโคตรอร่อยไปกิน เช้าวันต่อมาเราไปขึ้นเขา เราก็เลยโอเค นัดเจอกันตั้งแต่ตี 4เลยคือนึกถึงแบบทางบนเขานะแล้วก็มืดๆตอนตี 4ยังไม่สว่างแล้วในจังหวะนั้นน่ะจุดนัดพบที่เขาให้เราไปพบอ่ะมันเป็นแบบ เพิงๆข้างทางอ่ะ แล้วเราก็ไปถึงปุ๊บเราก็เจอพวกพี่ๆที่เป็นแบบไกด์นำทางท้องถิ่นให้เรา
ทางลัดครับ
นี่เหรอ
<laughs> อย่าพูด
อ๋อขึ้นตรงนี้เหรอ
ทางนี้ครับ
ทางไหนคะ
ทางล่างนี้
นี่ปกติแล้วเหรอ
ทางนี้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 
ไม่คือทางนี้มันเป็นทางลัดแต่ว่าเราไปทางนี้ก็จะอ้อมมาตรงนี้เหมือนกัน
อ๋อ
ไปเลยดีกว่าบ่า
โอเคครับ
ไม่ต้องพูดแล้วแบบไปเลยดีกว่า
โอ้โห มันมืดมันมองไม่เห็นทางเลยเธอพระอาทิตย์ก็ยังไม่ขึ้น แล้วพอมันเป็นป่าต้นไม้มันก็สูงมันก็แบบปิดบังมันยิ่งมืดไปอีกมันแบบมองกันแค่แบบห่างกัน 3-4 ก้าวก็มองกันไม่เห็นแล้วอะแล้วทางชันมาก ขึ้นไปจนถึง400 เมตรสุดท้ายที่เป็นแบบว่าชันแบบชันอย่างนี้แล้วก็เป็นหินไปหมดเลยคือเธอเดินปกติไม่ได้แล้วเธอต้องปีนขึ้นไปแล้วก็แบบหรือว่าเชือกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขึ้นไปในที่สุด ฉันก็ขึ้นไปถึง
ตอนนี้เราอยู่บนยอดเขาอะไรนะคะ
ฆูนุงซีลีปัตครับ
ฆูนุงซีลีปัตค่ะ ตำบลไอยเวง เบตงยะลา อุ้ย
เธอ ลืมสิ้นทุกสิ่งอย่างมันแบบความเหนื่อยคือเหงื่อโซมเลยนะเปียกเลยนะแต่พอขึ้นไปถึงยอดเขาอ่ะแล้วก็แบบลมเย็นๆของไอเย็นๆที่มันปะทะหน้าเราปะทะผิวกายเราปะทะตัวเรามันแบบ มันลืมทุกอย่างไปเลยอ่ะเพราะว่าทะเลหมอกมันแบบ สวยแบบสวยมากเฮ้ยฉันมองแล้วฉันแบบ ฉันอยากกระโดดลงไปแบบ นอนอยู่กลางสายหมอกปุยนุ่นนั้น นั่นคือจุดที่ทำให้เราตกหลุมรัก ที่นั่นแบบ รัก เลยแบบ บอกทุกคนเลยอะว่าต้องไป ไปสุเหร่าไปถ่ายรูปสวยมาก รู้สึกดีนะก็ได้เหมือนได้ไปเรียนรู้ได้ไปเห็นเพราะว่าก็ไม่เคย ในชีวิตนี้ไม่เคยได้เห็นหรือเข้าไปเห็น ในสุเหร่าเป็นประสบการณ์ของเราที่เรารู้สึกว่า อีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าสวยงามดีอะไรแบบนี้ค่ะ ทีนี้ก็คือถึงเวลาของฉันแล้วจ้ะ ตะลุยกินไม่หยุดเลย
ร้านเจริญข้าวมันไก่เบตงพันแท้ นี่ โอ้ยน่ากินสุดๆ แต่อร่อยว่ะ มันชุ่มฉ่ำอ่ะเนื้อไก่มันไม่แห้งอ่ะ แล้วเขาก็จะมีแบบกระเทียมเจียวอ่ะโรยมาด้วยซึ่งมันแบบหอมมากแล้วน้ำจิ้มก็คือปรุงมาเสร็จแล้วแซ่บสุดๆ อร่อย ถือว่ามาถึงเบตงละ ต้องมากินข้าวมันไก่ไก่เบตง อร่อยมาก สาเหตุที่เขาอร่อยเนี่ยนะ คือเหมือนแบบ เขาจะเลี้ยงที่นี่เป็นไก่สายพันธุ์ที่เบตงใช่ไหมให้เขาอยู่กับธรรมชาติไง แล้วเขาก็กินอาหารที่เป็นแบบออร์แกนิกธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนื้อของเขาอ่ะมันก็เลยแบบจะกรอบกรอบเด้งๆสู้ฟันแล้วก็ชุ่มฉ่ำแบบเนี้ย มันจะเหมือนแบบเวลาเรากินไก่บ้านนะมันก็จะอร่อยแบบนั้นเลย พอไหม อันนี้คือเรียกว่าส้มโชกุนใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วเรามีส้มพันธุ์อื่นไหมที่เบตงอ่ะ
ส่วนใหญ่ก็ขายดีก็จะเป็น ถ้าพันธุ์อื่นไม่ค่อยค่ะไม่มีเลย
อร่อยมาก ขนลุกกัดไปแล้วแบบมันแตกโป๊ะอ่ะโคตรดี ตามโปรแกรมก็คือเราจะไปกินเฉาก๊วยกม.4 แต่ว่าโดนดักจังหวะที่แบบก่อนจะถึงกม.4 ประมาณสักกม. 39 ก็จะเจอร้านน้องเขาก่อน และนี่คือเป้าหมายของเรา ถ้าใครจะมากินร้านนี้ให้โทรมาจองก่อน เพราะว่าไม่อย่างนั้นจะหมด ซึ่งวันนี้เราได้โทรมาจองแล้วเรียบร้อย นี่มาแล้วพี่ขาหนูแอบถามนิดนึงค่ะไอ้นี่คืออะไรคะ
มีเกาปั่น
มีเกาปั่นกินยังไงอะ
ใส่น้ำจิ้มค่ะ แล้วก็มีซอสมี ซีอิ๊ว
อ๋อเป็นขนมแบบเค็มๆหรอใส่กระเทียมเจียวด้วยอ่ะเนี่ยไปไม่ถึงเฉาก๊วยสักที <laughs> โหมันเหนียว <laughs> เป็นซีอิ๊วอ่ะ มันก็เหมือนจะได้นะ มันแปลกๆอ่ะแต่มันก็แบบ อร่อยดีว่ะ ถึงสักทีเฉาก๊วยเฉาก๊วยที่นี่เขาเรียกว่าอะไรคะ
เฉาก๊วยที่นี่เขาเรียกว่าวุ้นดำค่ะ
วุ้นดำ
ค่ะ
ชื่นใจ
วุ้นดำเนี่ยที่นี่อ่ะมันขึ้นชื่อตรงที่ว่าความเหนียวนุ่มของเฉาก๊วยแล้วก็ความหอมและอีกอย่างหนึ่งก็คือก็เฉาก๊วยของที่นี่เขาทำกับน้ำจากภูเขามันไม่ได้ทำกับน้ำประปาทั่วไป
นี่เป็นเฉาก๊วยที่ทำจากน้ำแร่จากภูเขาธรรมชาติที่เบตงนะครับผม ไม่ธรรมดา
ส่วนใหญ่ในเมืองของเบตงอ่ะก็จะเป็นแบบคนจีนอ่ะเออเป็นคนจีนเราเข้าใจว่าแบบจีนฮกเกี้ยนจีนไหหลำจีนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็แบบพื้นฐานคนจีนเหมือนกันไงเราก็เลยรู้สึกว่า เออคนน่ารักอ่ะ
ไอ้นี่อะไรอ่ะ
มันน้อยหน่อคล้ายๆน้อยหน่าอย่างเนี้ย
น้อยโหน่งคล้ายๆน้อยหน่าโอ้ยดู
น้อยโหน่งมันเป็นเพื่อนน้อยหน่า
เดี๋ยวดูอันนี้เดี๋ยวดูอันนี้
<laughs> ลูกใหญ่ๆ
มันยังไง <laughs> คืออะไรคะ
ทุเรียนน้ำ
ทุเรียนน้ำทุเรียนน้ำคืออะไรอ่ะ
ทุเรียนเทพ
ทุเรียนเทพ
ป้อง กันมะเร็งนะดีนะ
ป้องกันแมลงอ๋อไม่ได้เอาไว้กินเหรอคะ
เอามากินนะกินแล้วป้องกันมะเร็งนะ
กินแล้วป้องกันแมลง
มะเร็งมะเร็งมะเร็ง
อ๋อแมลง
มะเร็งมุมมะเร็งด้วงมะเร็ง
<laughs>
หนูไม่ได้แกล้งนะ
เออ <laughs>
เฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ย
มันคล้ายๆกันแต่ว่าอันนี้รสหวานอันนี้รสเปรี้ยวหน่อยเปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวาน
อ๋อเหรอ มาแล้ว เฮ้ยมันเหมือนน้อยหน่าเลย มันนิ่มๆมันฉีกออกนี้ได้เลย
เปรี้ยว
เปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวานกินแล้วมีประโยชน์นะ ล้างไขมัน
กลิ่น
ป้องกันมะเร็ง
ล้างไขมันป้องกันมะเร็
อืม อ่า
ง
คนที่เป็นเบาหวานก็ดี
คนที่เป็นเบาหวานก็ดีกินแล้วทำไมคะ
อืม กินแล้วก็ช่วยได้
ช่วยได้ด้วย
อ่า
รักษาทุกโรค เนื้อสัมผัสน่ะ
เปรี้ยว
มันเป็นแบบ กรีบๆซีกๆเหมือนน้อยหน่าแต่ว่ารสชาติอะ ออกไปทางมะม่วง งงไหม พวงมณีจิ๋ว น่ารักมากเลยอ่ะมันกินได้เหรอ
ได้ค่ะ มีอยู่สองยุง
มีคนบอกหนูว่าต้องมากินทุเรียนเบตงให้ได้เพราะว่าอร่อยมาก โอ้อันนี้
อันนี้ทุเรียนกบทุเรียนโบราณ
เราขอเปิดที่ พวงมณี วาบ
จ้าแปลมาแล้วไหมเอ้ยมาแล้วจ้าจะให้
รสชาติไม่เหมือนที่กรุงเทพอ่ะ
แกเลือกเลยหรือจ้าจะมา
มันหวานแบบ หวานแล้วมันมีแบบ มันอธิบายไม่ถูกมันมีปลาแรมเปรี้ยวมานิดนึงแล้วแบบอร่อยมากมันไม่เหมือนที่กรุงเทพกินอ่ะ
โอเค
ทุเรียนกบ
อันนี้กบอ่ะ
แต่นี่ไม่เคยกินทุเรียนกบมาเลยนะในชีวิตเดี๋ยวจะได้ลอง เฮ้ยมันมีความหอมด้วยเนื้อมันละเอียดแบบละเอียดเนียนน่ะเนียนน่ะเนียนกริบเลยแบบแล้วก็มีแบบนมแล้วก็มีกลิ่นหอมอะไรไม่รู้นิดนึงด้วยอ่ะ อุ้ยดี ต้องมาโดนนะ มาเบตงนะแล้วมาค้นหานะทุเรียนกบนะสำหรับสายทุเรียนทั้งหลายนะ ตื่นเช้าที่เบตงก็ต้องมากินติ่มซำค่ะที่ร้านนี้ไทยซีฮีไป มื้อเช้ามันก็คือ ต้องการพลังงานแหละเนาะ จีบกุ้งจีบหมู โอ้ยซาลาเปาที่ได้ลูกที่น่ารักมากเลย หาเก่าไป สาหร่ายมันก็ต้องโดนอะนะ ก๋วยเตี๋ยวหลอด
ถือดีๆนะคะ
โอเค เท่านี้แหละ แต่เราอยากกินฝั่งนู้นฝั่งนู้นมีอะไรคะ
มันฝั่งนู้นมีเผือกทอดมีซาลาเปา
โอ้อยากกินเผือกทอด ลูกใหญ่จริงๆเอาเผือกทอดด้วยนะคะ ตื่นเช้ามากินชาร้อนๆแบบชื่นใจเราเปิดที่ซาลาเปาเลยไหม เป็นซาลาเปาแบบดั้งเดิมอ่ะ รสชาติกินตอนเด็กๆแล้วแบบนี้เลยเผือกทอด
435เขียนไป
อร่อยว่ะ ขนมจีบน่ากินมากเลยอ่ะ
อร่อย นี่ฮะเก๋า เอออร่อย แป้งเขาอร่อยปกติไม่ชอบกินฮะเก๋าเลยแต่นี้โอเคอร่อย หมูจุกๆควันก็จุกๆเหมือนกัน อร่อย
ไปกินอาหารมาเยอะแล้วเดี๋ยวขอแวะกินกาแฟแบบร้านที่มันชิคๆคูลๆนิดนึงนะคะไป <laughs> เป็นไงชิคคูลพอไหม อันนี้คือชื่อร้านต้มตุ๋นกาแฟ
ใช่ครับ
ทำไมชื่อร้านนี้
ถ้าน้องอยากกินคาปูชิโน่พี่จะต้องต้มกาแฟนี่
อ๋อนี่นี่นี่โอ้
ต้มกาแฟ
โอ้
แล้วก็ ฟองนมใช่ไหมพี่ใช้วิธีตุ๋น
อ๋อใช้ตุ๋นเอา
ใช้ตุ๋นเอาก็เลยชื่อร้านกาแฟต้มตุ๋น
ต้ม ก่อนกลับเนี่ยเราไปแวะร้านกาแฟ ชื่อต้มตุ๋น มันอาจจะไม่ได้อย่างที่บอกอ่ะมันก็ไม่ได้ดูเลิศเลออะไรพิเศษอะไรขนาดนั้นนะแต่มันแบบเก๋อ่ะมันเท่อ่ะมันเท่ด้วยความแบบ ความยูนิคของเขาของตัวพี่เขานั่นแหละหนูอ่านชื่อเมนูแล้วหนูสนใจอันนี้มาก
อันไหน
Tomorrow is morning อ่ะคืออะไร อ่ะ
Tomorrow is morning อ่ะพรุ่งนี้ก็เช้าอ่ะก็คือเอากาแฟใส่มะนาวเปรี้ยวๆเข้าไปแล้วใส่ฮันนี่
อ๋อเอาก็ได้นะลองแล้วหนูก็อยากกินคาปูชิโน่ด้วยเพราะหนูอยากเห็นพี่ทำ
อ่า ได้แป๊บเดียว
ต้มต้มตุ๋นตุ๋นเนี่ย
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
เราก็จะกินกาแฟมัน2แก้ว <laughs> เป็นไง
เดี๋ยวพี่ทำให้ลูกค้าก่อนแป๊บเดียว
ทำแบบนี้วันหนึ่งกี่แก้วเนี่ยพี่เอ้ย
ถ้าวันหยุด แบบช่วง weekend อ่ะ150
ช่วง weekend 150 แก้วคือมันอาจจะฟังดูไม่เยอะสำหรับถ้ามันเป็นร้านกาแฟที่ใช้เครื่องแต่ว่าอันเนี้ยเขาบดเองแบบเนี้ยทุกแก้วไงบ้าที่สุดเนี่ยแขนเนี่ยข้างในเป็นแบบไทเทเนียมนะไปท้างัดข้อกับพี่ไม่ได้นะเชื่อต้องแพ้ทุกรายแน่นอนต่อให้เป็นนักกล้ามก็ตาม
เอ้ย
<laughs> เพ้อไปเรื่อยว่ะ ถ้ามาที่นี่ต้องกินยาชา ยาชาคือเป็นชาใส่นมยาคูเป็นสูตรพิเศษของพี่เขา ว้าว ยาชา เฮ้ยมันได้จริงๆว่ะเหมือนแบบคล้ายๆเป็นชามะนาวแต่ว่ามีนมอ่ะ แล้วมันผสมกันแล้วมันก็แบบเอ้ยอร่อยเลย ที่นี่
นี้ก็ถึงตา แก้วพระเอกของร้านนี้นะจ๊ะคาปูชิโน่ร้อนก็คือ ต้มตุ๋นต้มกาแฟแล้วก็ใส่นมที่ใช้วิธีการตุ๋นมา อุ้ยหอม เข้มข้นด้วยอะ แล้วนมแบบฟองนมแบบนุ่มอะละเอียดอะหนาด้วย โคตรดีเดี๋ยวขอเข้าไปนั่ง กินบรรยากาศของพี่ด้านหลังดีกว่านะเหมือนแบบนั่งกินกาแฟในป่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นอันว่าจบทริปเบตงไปในตอนนั้น ซึ่ง ดีมากเลยอะ ชอบมากเลยอะเราชอบเที่ยวแบบ เที่ยวที่แบบได้เห็นคนได้เห็นความเป็น เมืองเมืองนั้นของเขาจริงๆอะซึ่งแต่ละเมืองมันแบบมันมีจุดเด่นมันมีเอกลักษณ์มันมีเสน่ห์ของแต่ละที่แตกต่างกันอะโอเคคิดว่าคงจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้แหละ ก็ถ้าชอบกันนะคะ เปิดมาดูแล้วถ้าผ่านมาก็อย่าผ่านเลยไป กด subscribe ให้สักหนึ่งจึ๊ก กดกระดิ่งให้สักหนึ่งจึ๊กนะคะ แล้วจะได้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย